วันหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าสู่ห้องพิจารณา และพูดเพียงไม่กี่คำ คำที่ทำให้ทั้งชีวิตของเขาพังทลายในพริบตา นี่ไม่ใช่แค่คดี แต่มันคือบทลงโทษจากวิญญาณ และความยุติธรรมที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ เขาคิดว่าเครื่องหมายตราของเขา ทำให้เขาอยู่เหนือกฎหมาย เขาคิดว่ามันเป็นเกราะกำบัง จากคำพิพากษาและสายตาของทุกคน เขาคือสารวัตรวิเวก ชายร่างสูงใส่สูทเรียบหรูกลิ่นน้ำหอมแพงแต่จมูก รองเท้าหนังเงาวับของเขากระทบพื้นศาล ดังก้องในห้องพิจารณาอันเงียบงัน ไฟสีขาวจากหลอดนีออนบนเพดาน สะท้อนเงาของเขาบนพื้นหินเย็น เสียงก้าวเท้าเสียงกระซิบของเจ้าหน้าที่ ล้วนหยุดลงเมื่อเธอก้าวเข้ามา ผู้หญิงในชุดเดรสเรียบสีดำ ผมยาวดำสนิทดวงตาเรียบนิ่งเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานไม่มีอดีต สารวัตรวิเวกยิ้มเยาะ เขาเคยจัดการกับพยานมากมายที่พังทลายภายใต้คำถามของเขา แต่เมื่อเธอนั่งลง อากาศในห้องเหมือนเปลี่ยนไป เย็นเยือกราวกับความตายคืบคลานเข้ามาเงียบๆเธอเงยหน้ามองเขา เพียงหนึ่งวินาทีดวงตาคู่นั้นทำให้หัวใจเขาสะดุด เธอไม่หลบสายตา ไม่ไหวหวั่นไม่แม้แต่กระพริบตา เขาหายใจลึก พยายามควบคุมเสียงในใจที่เริ่มตะโกน โปรดบอกศาลว่าคุณเห็นอะไรในคืนนั้น เธอยิ้มบางๆริมฝีปากขยับช้าๆราวกับกำลังร่ายคำสาป ฉันเห็นคุณฆ่าเขาด้วยมือตัวเอง เสียงในห้องเงียบงันราวกับโลกหยุดหมุน ใบหน้าของสารวัตรวิเวก ซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด เหงื่อซึมที่ขมับเขาเริ่มตัวสั่นโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองผู้พิพากษา แต่ไม่มีใครขยับไม่มีใครพูดไม่มีใครแม้แต่กระพริบตา เหมือนทั้งห้องกลายเป็นภาพวาด และมีเพียงเขากับเธอที่ยังหายใจอยู่ เธอยังคงจ้องเขา สายตาเหมือนรู้ทุกอย่างราวกับเธอไม่ได้เป็นพยาน แต่เป็นผู้พิพากษาที่แท้จริง เขาพูดไม่ออก ลิ้นของเขาหนักเหมือนหิน เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้น แต่ฟังเหมือนเสียงหัวใจตัวเองที่กำลังแตกสลาย เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาไร้เรี่ยวแรง และทันใดนั้น เธอกล่าวต่อด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอจะกรีดหัวใจให้ขาดเป็นชิ้น เขาร้องขอชีวิต แต่คุณยิ้มก่อนจะกดไกปืน ภาพในคืนนั้น กลับมาในหัวเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว แสงไฟกระพริบจากท้ายซอย กลิ่นควันปืน และเลือดอุ่นที่สาดใส่ใบหน้าเขา ไม่มีใครควรรู้เรื่องนั้น ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอรู้ได้อย่างไร เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ลำคอเขาแห้งผาก ผู้พิพากษาเอนตัวไปข้างหน้า สีหน้าเย็นชา คุณมีอะไรจะพูดไหมสารวัตรวิเวก เขาหันมองรอบตัว แต่ทุกรายบนม้านั่งล้วนจ้องเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีความสงสัย ไม่มีความเมตตา เขาไม่เหลือใครอีกแล้ว เธอยังคงยิ้ม ริมฝีปากสีเลือดสดเหมือนดอกกุหลาบยามราตรี เธอกระซิบ เสียงเบากว่าลมหายใจ ความลับของคุณ ไม่เคยเป็นของคุณเลย เสียงสายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างศาล ม่านบางสั่นไหวเหมือนเงาแห่งความตายกำลังเคลื่อนไหว เขาหลับตาแน่น แต่ภาพนั้นยังตามหลอกหลอน และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอหายไปจากเก้าอี้ เก้าอี้ว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลย เขาเผลอถอยหลัง ชนเข้ากับราวไม้ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แล้วเขาได้ยินเสียงกระซิบ ดังมาจากที่ว่างเบื้องหน้า ความจริง มันไม่ต้องมีร่างกายเพื่อจะตามล่า เขาตัวแข็งทื่อ เหมือนถูกตะปูตอกยึดไว้กับพื้น เสียงกระซิบยังดังอยู่ รอบตัวเขาใกล้แค่ปลายลมหายใจ ทุกสายตายังคงจ้องเขา แต่ไม่มีใครแสดงความตกใจ เหมือนพวกเขาไม่ได้ยินสิ่งที่เขาได้ยิน ไม่เห็นสิ่งที่เขาเห็น เขาหันกลับไปมองเก้าอี้ว่างอีกครั้ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ คราบน้ำแข็งเกาะบนพนักพิง ทั้งที่ในห้องไม่มีเครื่องปรับอากาศ เขาค่อยๆยกมือแตะหน้าผาก เหงื่อเย็นเหมือนหยดน้ำจากหลุมศพ แล้วเขาก็ได้กลิ่น กลิ่นหอมบางๆที่เขาเคยดมในคืนนั้น กลิ่นน้ำหอมของเธอ ผู้หญิงคนนั้นที่เขาคิดว่าเขาฆ่าเธอไปแล้ว ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐาน แต่เขารู้ว่าเธอตาย ด้วยน้ำมือเขาเอง แต่ตอนนี้เธอกลับมา ไม่ใช่เพื่อความยุติธรรมของศาล แต่เพื่อความยุติธรรมของวิญญาณ ไฟในห้องศาลสั่นไหว แสงวาบเป็นจังหวะ เสียงหัวเราะเบาๆลอดผ่านอากาศ เป็นเสียงของเธอ เสียงที่เขาไม่มีวันลืม แล้วทุกอย่างก็เงียบ เงียบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง จากนั้นมือที่เย็นเยือก แตะลงบนบ่าของเขาจากด้านหลัง เขาสะดุ้งสุดตัว หัวใจกระแทกอกเหมือนจะหยุดเต้น เขาหันขวับไปมอง แต่ที่ด้านหลังไม่มีใครอยู่ เพียงความว่างเปล่า แต่ความเย็นนั้นยังคงฝังอยู่บนไหล่ เขาหายใจถี่ร่างกายสั่นระริก ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ทุกอย่างในศาลเงียบเกินไป เงียบจนน่ากลัว ผู้พิพากษายังคงนั่งอยู่ แต่ใบหน้าเขาเหมือนรูปปั้นไร้วิญญาณ เจ้าหน้าที่ศาลขยับช้าเหมือนหุ่นกระบอก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกลางห้อง ชัดเจนและเย็นเยียบ ถึงเวลาชดใช้แล้ว วิเวก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธออีกต่อไป มันลึกหนักแน่นราวกับมาจากใต้พื้นโลก เขาร้องลั่น ถอยหลังชนกับม้านั่งจนล้มลงกับพื้น ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหว ผนังศาลเหมือนกำลังละลาย กลายเป็นสีเทาอึมครึม กลิ่นเหม็นเน่า อบอวลจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามลุก แต่ร่างกลับจมหายลงกับพื้นเหมือนโคลน มือของบางสิ่งโผล่ขึ้นมาจากความมืดนั้น คว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น ลากเขาลงไปช้าๆ เสียงกรีดร้องของเขา สะท้อนก้องอยู่ในศาลว่างเปล่า ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครขยับ เพราะพวกเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว มือเหล่านั้นมากขึ้น เย็นจัดเหนียวเหนอะเต็มไปด้วยเล็บยาวแหลมที่ฝังลึกลงในผิวเขา เขาพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นร่างยิ่งถูกดูดลึกลงไป พื้นศาลไม่ใช่หินอีกต่อไป แต่มันคือเหวดำลึก ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เขากรีดร้อง เสียงของเขาสะท้อนกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงเดิมของเขา มันฟังดูเหมือนเสียงของใครอีกคน เสียงที่แหบพร่าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ร่างของเขาจมไปถึงอก เขาเห็นมือสุดท้ายโผล่ขึ้นมาแตะตรงหน้าอกซ้าย ตรงตำแหน่งหัวใจของเขา แล้วทันใดนั้น เขาเห็นภาพกระพริบผ่านในหัว ใบหน้าทุกคนที่เขาเคยทำร้าย ผู้บริสุทธิ์ที่เขาเคยปิดปาก คำโกหกที่เขาเคยปั้น ศพที่ถูกซ่อนไว้ ทุกภาพ เต็มไปด้วยเลือด สุดท้าย ใบหน้าสุดท้ายที่ปรากฏ คือเธอผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นชาเหมือนความตายเองกำลังหัวเราะ เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ก้องอยู่ในห้วงจิต ไม่มีใครหนีความจริงได้ แม้แต่คุณผู้ที่เคยคิดว่าตัวเองอยู่เหนือมัน แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นความมืดสนิท เงียบงัน ไร้เสียงไร้แสงไร้เวลา สารวัตรวิเวกลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในโลกที่เขาคุ้นเคย รอบตัวคือความมืดหนาทึบ เหมือนหมอกหนาที่ไม่มีทางลอดแสงผ่าน เขาลุกขึ้นยืน หรือคิดว่าเขากำลังยืน ไม่มีพื้นไม่มีฟ้า มีเพียงช่องว่างที่เย็นเยียบ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าช้าหนักแน่นก้องอยู่ในทุกทิศทาง เธอเดินออกมาจากความมืด ชุดเดรสดำของเธอปลิวไหว แม้ไม่มีลม เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป มันลึก เหมือนเขากำลังถูกกลืน เธอยกมือขึ้น ในมือมีตราสัญลักษณ์ของตำรวจ ที่เขาเคยภาคภูมิใจ เธอปล่อยให้มันหล่น เสียงกระแทกพื้นดังชัด เหมือนคำตัดสินสุดท้าย นี่ไม่ใช่ศาลของมนุษย์ เธอกล่าวด้วยเสียงราบเรียบ แต่เป็นที่ที่ความผิดทุกอย่างต้องถูกชำระ พื้นใต้เท้าเขาเริ่มเปลี่ยน จากมืดทึบกลายเป็นกระจกใส และภายใต้กระจกนั้น เขาเห็นตนเองในอดีต เห็นตัวเขายิ้มขณะรับสินบน เห็นตัวเขาปลอมหลักฐาน เห็นมือเขาเปื้อนเลือด ภาพแล้วภาพเล่าฉายวนซ้ำ ไม่มีสิ้นสุดไม่มีทางหนี เขาเริ่มตะโกน พอแล้ว พอเถอะ แต่นั่นไม่ใช่เสียงของคนที่สั่ง มันคือเสียงของคนที่กำลังถูกพิพากษา เสียงของคนที่ไม่เหลือสิทธิ์ใดอีกแล้ว เสียงสะท้อนของคำว่า พอแล้ว ดับหายไปในความว่างเปล่า ไม่มีใครตอบ ไม่มีแม้แต่ความเมตตา เธอยังคงยืนอยู่ สายตาไม่แสดงอารมณ์ ราวกับเธอคือภาพฝัน หรือวิญญาณผู้เฝ้าประตูแห่งความยุติธรรม เขาทรุดลง เขากระแทกกระจกใสที่เผยให้เห็นบาปของเขา ทุกครั้งที่น้ำตาหยดลง ภาพข้างใต้มันชัดเจนขึ้น เหมือนความเสียใจของเขา เป็นเพียงแว่นขยายของบาป เธอเดินเข้ามาใกล้ เงาของเธอทอดยาว กลืนกินเขาไปช้าๆ คุณไม่ใช่เหยื่อ เธอพูด คุณคือผู้ล่า และตอนนี้ถึงคราวถูกล่า เสียงกรีดร้องของวิญญาณมากมาย ดังแทรกจากเบื้องล่าง เสียงของเด็กเสียงของหญิงสาว เสียงของคนที่เขาเคยทำให้หายไปจากโลกนี้ เขาเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นแทรกเข้าในหัวใจ ไม่มีที่ให้หนี ไม่มีที่ให้ซ่อน มือของเธอเอื้อมมาวางที่หน้าผากเขา เย็นเฉียบจนร่างสั่นสะท้าน แล้วภาพทุกภาพก็หยุดนิ่ง เวลาเหมือนถูกแช่แข็ง คุณไม่ตาย เธอกระซิบ แต่คุณจะไม่มีวันมีชีวิตอีกต่อไป และจากวินาทีนั้น สารวัตรวิเวก ไม่เคยถูกพบอีกเลยในโลกของมนุษย์ ศาลแห่งความจริง กลับสู่ความเงียบ เหลือเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า และตราสัญลักษณ์ที่ยังนอนนิ่งบนพื้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ไม่มีใครเห็นเขาออกจากห้องพิจารณา กล้องวงจรปิดบันทึกเพียงภาพสุดท้าย ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้อง ก่อนแสงไฟจะดับลงในเสี้ยววินาที หลังจากวันนั้น ทุกแฟ้มคดีของสารวัตรวิเวก ถูกเปิดขึ้นมาใหม่ หลักฐานที่เคยหาย กลับมาอยู่ในที่เดิมคำให้การที่เคยบิดเบือน กลายเป็นความจริงอันชัดเจน ศาลเริ่มไต่สวนย้อนหลัง คดีเก่าถูกพลิกฟื้น เหยื่อที่เคยเงียบ เริ่มพูดออกมาอีกครั้ง และในทุกคำให้การ ชื่อของเขาถูกกล่าวถึง ไม่ใช่ในฐานะผู้รักษากฎหมาย แต่ในฐานะปีศาจในเครื่องแบบ แต่ไม่มีใครพบร่าง ไม่มีหลุมศพไม่มีคำอธิบาย มีเพียงข่าวลือ เรื่องชายคนหนึ่งที่ท้าทายความยุติธรรม จนถูกกลืนโดยมันเอง และในบางคืน ศาลเก่าเงียบงัน จะได้ยินเสียงฝีเท้าชายสวมรองเท้าหนัง เดินไปตามทางเดินหิน เสียงที่หยุดลง หน้าประตูห้องพิจารณาหมายเลข7ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบ จากใครบางคนที่ไม่มีวันจากไปณศาลเก่าแห่งนั้น ที่เวลาหยุดเดินในบางคืน เสียงลมพัดผ่านบานหน้าต่างไม้เก่า เหมือนเสียงกระซิบของวิญญาณที่ยังคงเฝ้ารอความยุติธรรม ผู้คนที่เคยผ่านไปมา เริ่มทิ้งดอกไม้ไว้หน้าประตูศาล บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม เพียงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยังอยู่ตรงนั้น ชื่อของสารวัตรวิเวก ค่อยๆเลือนหายจากแฟ้มราชการ แต่กลับถูกจารึกไว้ในเรื่องเล่าของผู้คนในฐานะคำเตือนเงียบๆ อย่าคิดว่าตราสัญลักษณ์จะทำให้พ้นจากความผิด เพราะในท้ายที่สุด ไม่มีใครหลบหนีความจริงได้ แม้แต่เงาของคนผิด ยังต้องยอมจำนนต่อแสงของความยุติธรรม และหากคุณได้ยินเสียงฝีเท้าในคืนที่ศาลปิด หรือกลิ่นน้ำหอมจางๆที่ไม่ควรมีในอากาศ จงรู้ไว้ว่า ความยุติธรรม ไม่เคยหลับไหล มันแค่รอเวลาของมันเท่านั้นเอง